สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้จ้า หลังเลิกงานหยงพามาหา มาหมุนป่าหน่อไม้จ้า มาหมุนป่าหน่อไม้ หาไปแกงแลงจ้า เบิ่งนี่ล่ะค่ะ งามบ่จ้า หน่อไม้จ้า หน่อไม้ มาตัดกันเลยนะจ้ะ โอ้ นี่ค่ะ และหนึ่งหน่อ หลายได้อพี่น้อง เขาก็เกิดไหมจ้ะ กำลังเกิด เออ หักกระโดดค่อยไง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แม่นจ้ะ หน่อนางดินจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ หน่อนางดิน หน่อนางดิน เหมือนบ้านเราเลย หน่อนางดินจ้ะ หน่อนางดิน คักคัก สุดยอดเลยจ้ะ บ่อึดกินจ้ะ พวกนี้แหละค่ะ มีหอดหน่อนางดินได้จ้า เขาก็เกิดไหมจ้ะ เพิ่งขึ้นจ้ะ เพิ่งขึ้น สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง สุดยอด ต้มกินกับอันปลาแดกบองไหมค่ะ นี่แหละค่ะ งามบ่ ต้มกับปลาแดกบองเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เอาตรงนี้แหละค่ะ นางเขาก็เกิดมาค่ะ เนี่ย หน่อนางดินนะจ๊ะ มาขุดนางดินนำกันนะจ้า ขุดหน่อนางดินจ้ะพี่น้อง เฮ้ย คิดยอด สุดยอด สุดยอด คิดฮอดตอนนั้น ตะกี้ไปหาหน่อไม้ขายนะจ๊ะ หาหน่อไม้ขาย หาหน่อไม้ไปแลกบักมี่แม่จ้ะ ไปหน่อยๆ ไปนำผู้เฒ่า อุ้ย พี่น้องก็เบิ่งอันนี้ เออ มันเกิดอันนอกกอ เกิดนอกกอนะจ๊ะ คือโกรธปะ นี่ค่ะ ลกเอาเลยจ้ะ มาดูนี่ค่ะพี่น้องจ๋า มาดูนี่ค่ะ เกิดนอกจอจ้ะ นอกกอ สุดยอดเลย ดึงเอาค่ะ ดึงนำ อันนี้ก็แม่นได้จ้ะนี่ อันนี้ก็ใช่เธอ คักเถอะวะ คักคัก ขุดหน่อนางดินพี่น้อง ขุดเอา ขุดหน่อนางดินเอาไปต้มเนาะ ต้มกับแจ่วแซ่บๆ มาเจอยอดตำลึงนำจ้าพี่น้อง โชคดีมากเลยวันนี้ เนี่ยค่ะ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง แม่นยอดตำลึงบ่จ้า ดูสร้อยเนี่ยค่ะ เฮาก็เห็นเทื่อแรกนี่นะคะ ใช่หรือเปล่า ใผรู้บอกให้เด้อจ้า แม่นตำลึงบ่ พาพี่น้องมาเลี้ยงงัวจ้า เบิ่งค่ะ ท่งเลี้ยงงัวเขาเจ้ากว้างคัก กินหม่องนี้เบิด ย้ายไปหม่องอื่นต่อ บรรยากาศดีจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีมากเลย แดดออกจ้ะมื้อนี้